ถือเป็นข่าวดีที่หลายคนติดตามมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับขยับมาดูเรื่องของสัญญาณการยุบศบคครับมีกระแสพูดถึงประเด็นนี้กันมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาทีนี้เรามองกันไปต่อในอนาคตถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงยุบศบคแล้วการบริหารจัดการการดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็จะเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้เรามาดูกันมาวิเคราะห์กันครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วสาเหตุหรือว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้นำไปสู่การยุบศบคนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์วิเคราะห์ถึงประเด็นข่าวที่เป็นกระแสอยู่นะครับว่ารัฐบาลนั้นเตรียมที่จะยุบศบคแล้วจะส่งไม้ต่อการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขครับอาจารย์บอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามที่รัฐบาลนั้นเคยประกาศเอาไว้ครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ต่างชาติแต่ว่าอาจจะไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในประเทศได้เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อตัวเลขการครองเตียงของผู้ป่วยอาการหนักและตัวเลขผู้เสียชีวิตยังถือว่าสูงอยู่ ทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้การทำงานของศบคในช่วงที่ผ่านมาข้อดีของศบคก็คือ การทำงานที่คล่องตัวเพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีอำนาจเต็มในการสั่งการบูรณาการทุกกระทรวงได้ครับแต่ว่าข้อเสียก็คือฝ่ายปฏิบัติงานหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นรัฐมนตรีหรือว่าฝ่ายการเมืองไม่มีอำนาจเข้าไปเป็นคณะกรรมการในศบคครับ และหลายครั้งการปฏิบัติงานจึงออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจและในหลายครั้งที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกมาก็กลายเป็นว่าสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และแม้ว่าจะยุบศบคไปแล้วอาจารย์บอกว่าแม้จะยุบไปแล้วแต่ก็สามารถตั้งขึ้นใหม่ได้ในอนาคตถ้าหากว่าสถานการณ์แย่ลง ทีนี้ถ้าหากว่าเรามองไปข้างหน้าบ้าง เมื่อกระทรวงสาธารณสุขเข้ามารับไม้ต่อกับการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า อย่างเต็มตัวอาจารย์ก็มองว่านายกรัฐมนตรีอาจจะคงยังหาแท็กติกเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและยังไม่ปล่อยอำนาจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งสำคัญก็คือฝ่ายการเมืองต้องไว้วางใจการทำหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขและไม่เข้าไปล้วงลูกปรับเปลี่ยนแก้ไขคำสั่งต่างๆเพราะว่าจะทำให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นเสียอำนาจในการทำงานส่วนเจ้ากระทรวงเองอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับบทบาทที่ผ่านมาอาจจะมองว่ามีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่ก็เห็นความพยายามในการปรับตัวในการลงพื้นที่มากขึ้นและหลายครั้งที่ผ่านมาอำนาจต่างๆของนายอนุทินก็ถูกแทรกแซงจึงทำงานได้ไม่เต็มที่ดังนั้นควรลองให้โอกาสไปสักระยะประมาณ สองถึงสาม เดือนแรกแล้วถ้าหากว่าหลังจากนั้น บริหารจัดการไปแล้วทำงานกันไปแล้วผลปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขยังทำงานออกมาได้ไม่ดีพอยังพบว่าล้มเหลวก็อาจจะต้องมีการประเมินกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ผมคิดว่าคุณอนุทินพยายามปรับปรุงตัวเยอะนะครับในในแง่หนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินก็ยอมรับตัวเองกลายเป็น ขลายหมู่บ้านกระสุนตกจุดหนึ่งทางการเมืองในการที่แสดงความเชื่อมั่นจนเกินไป แล้วก็แน่นอนว่าการพูดอะไรออกมาเนี่ยถูกการฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่มองเห็นต่างดึงข้อความที่คุณอนุทินเนี่ยชี้แจงออกไปพยายามขยายถึง มูลเหตุของความไม่เชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของคุณอนุทินเอง ผมคิดว่าหลังๆคุณอนุทินก็พยายามปรับเนื้อปรับปรุงตัวไปเยอะแล้วก็ลงพื้นที่มากนะครับมากกว่าเดิมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับความมั่นใจตรงนี้คือแน่นอนว่า ทีมโฆษกหรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสาธารณสุขต้องทำหน้าที่เคียงข้างกับคุณอนุทินมากกว่าที่เป็นอยู่คือพูดง่ายๆว่า